คือจังหวะให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจังหวะ
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
อยู่โรงเรียนบ่พาระวัง
Happy
Happy birthday to
birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะขยอง
you เป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงสามเดือนแล้วบ่เอ้ยเอาจุดให้เป่าอีกมาดิ
เอาจูดอีกขอถามทำไมเค้กต้องมีกลิ่น
ชุดอีกชุดอีก ก็ครบทุกคน
ใช่ไหม
Are you ready?
เอา
อ่า
เอาต่อคิวกันเลย
อ่าอ่าอ่า
เอาเป่าทุกคนให้เป่าทุกคน
Happy birthday to
แม่มาก วันนี้เอานั่งไปตั้งเลย
you. Happy birthday to you.
แม่ เออ แม่
Happy birthday, Happy birthday,
ไปตั้งไว้เดือนพอได้นั่ง บริซื้ออ๋อ
นั่งนั่งเร็ว
เรียกลูกน้อง
Happy birthday to you.
มา อันนี้เฮ็ดซ้อมอันแข้งต่างหากอันแข้งนั่ง
ตบมือ
นั่งเลย
นะค่ามันเกิน
มีคนหนึ่งไหม
นั่งเลย
ตั้งเรียบร้อย
เอาอีกรอบนึงค่ะ
ไอ้อันซ่อม
อ่ะเป่าใครจะเป่าบิงอยู่ไหน
เอาอยู่ทางไหนพี่อยู่ทางไหนพี่
อ่ะเป่า
บ้า
อยู่ไหนไปใกล้ๆ
ไม่
ทีละคน
น้าบวยเลยลูกไป
ให้ไปพูก่อน
ได้หรอไว้
เป่าแล้วไม้ไปพูเป่าหมดเลย
บ่ได้เราได้มีแต่คน
อ่า
ลงจอบเอาอยู่เลย
อ่ะให้อพิงเป่าบ้างกับนะนะแล้วก็พี่ผู้ใหญ่เอาเอาพิงเป่า
เลยให้ให้ขึ้นมาไป วาง ก็ตั้งมาทำพอได้นั่ง
เป่าอีก
แรงกันเลย
เดี๋ยวพี่เป่าช่วย
ไม่ไม่ให้ ไม่ให้น้องเป่า
อืม
อ่ะนะบันนี้เอานะ
โอ้ยเอาไอ้
เป่าอ่ะนะ
ไอ้เซ็ตไอ้หน้าบาทเลย
อ่า เอาพิงเลย
เซ็ตไอ้หน้าบาทเลย
อ้าว
แค่ได้เป่าเมื่อกี้
อ่ะอิ่มบ้างอิ่มบ้าง
อ้าวแล้วคะ
แล้วก็ตาหนูหนูยังไม่ได้เป่า
อ่ะเอาอิ่มมาเนี่ยอิ่ม
วัดเกิดไทยกันแน่เลยเนี่ย
อ่ะอิ่มอีกอันนึงอีกอันนึง
ความสุขคนแท้
อ่ะอาดา
เอ้ย ไปนาที
นะสิ
เพื่อน
ไม่
หน้าทิพย์
จ้า
ได้
ให้พี่ดาก่อน
เนาะพิงเป่าเขาพิงกันได้บ่
ข้าบอกพิงกระเป๋า อ่า
อ่าแล้วพิงกระเป๋าเลย
อันไหนมาเป่าไหนมาเป่ากับผู้คน
เนื้อนี่
ได้การได้การได้การ
เนี่ย
ย่างแบบ
เขินเขินแล้วเขินแล้วน้าเป่าน้า
มันเป็นทม
เกลือ
เป่าอ่ะไหนมาเป่า
ซับใจนี่ผัด
นะเป่าเป็นไหม
หาว่าอมไหนมาดู มา
มันมาเป็นหรอก
มาเป่ามาเลย
อ่ะเอาเอาเอา
อ่ายังกลัวอยู่
เอา
แล้วบูเป่า
มาเป่านะ
ย่างนั่นผัด
เข้ามา
เอาบริหมักเนาะ
เอาให้นะเป้าเอา
เอาพิงเป่าด้วยเอาพิงเป่า
เออ มันหมักเลย
เอ้ ยพอแล้วนะ
ขันบอล
พอแล้วนะ จะตัดให้แล้วนะ
อยากได้อ่ะให้นะ
ว่า
ใครอยากได้ให้ไหนด้วยให้โมแก้กินได้ไหม
โอเคเดี๋ยวป้าว่าจะ เดี๋ยวป้าว่าจะจุดแล้วก็ให้เป่าอีก เก็บไว้เดือเทียนหน่อยเด้อ เอ้ยในสองสอง
อืมบอกว่า
อะมาไหน
เฮ้ยอยากจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
ทำทำไม
มันลมแห้ง
ไม่
แม่บัวจะเอาป้าย
ไม่ได้
บ่มีกระดาษ
แม่บัวน่ะ
หนูเอาผีเสื้อ
กระด้าง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
น้ำยาไข่มุกมา
อ่ะถ่ายรูปซะก่อนถ่ายรูปก่อนเอาไปบูถ่ายรูป.